ต่อไปคำถามต่อไปนะครับ
ครับอ่า
ถ้าเราถือศิลอดในปีที่แล้วไม่ครบ
ครับ
ถ้าในปีนี้ในปีปัจจุบันเราจำไม่ได้ว่าเราขาดกี่วันเนี่ย นะครับเรามีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้วเนี่ยขาด
อ่ายังไม่อ่ายังบวชไม่ครบ
แต่แล้วจะมาใช้ในปีนี้
เดี๋ยวมาใช้ในปีนี้อ่ะตอนนี้ก่อนก่อนจะถึงวันศุกร์นี้อีกหลายวันนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัส สี่วัน ยังกอดอใช้ได้อยู่ แต่ถ้ามีเหตุผลว่าไม่สามารถกอดอใช้ได้เนี่ยต้องนำไปใช้หลังจากหมดวันอีดแล้ว แล้วก็ไปใช้ได้นะครับไม่ต้องเสียกัฟฟารอนะใช้อย่างเดียวขาดกี่วันก็ใช้กี่วันตามที่เราขาดทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วมันขาดกี่วันล่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ muslim ะเนี่ยจะขาดบวชกรณีไหนบ้างครับ ก็นับประจำเดือนมาสิว่าเรามีประจำเดือนกี่วัน อ่ะสมมุติว่า ห้า ห้าวัน หกวันเอาหกวัน หกวันหรือเจ็ดวันเอาเจ็ดวัน นะเออ แล้วก็ที่เหลือก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์เพราะเราไม่รู้จริงๆแต่เอาให้เกินไว้ก่อน เข้าใจใช่ไหมครับ